ในวันที่ WayTnews มีความพยายามและทุ่มเทในการนำเสนอข่าวความจริงที่ทั่วโลกเขาได้รับรู้ให้พี่น้องชาวไทยได้ตื่นรู้มาโดยตลอดจากการรับข่าวสารจากสื่อหลักในประเทศไทยส่วนใหญ่ที่แปลมาจากแหล่งข่าวตะวันตกโดยไม่ได้คัดกรองส่งผลให้เกิดอคติและโทสะจากบุคคลที่หัวอ่อนและไม่สืบหาข้อมูลจากแหล่งอื่นกระทำซ้ำย่ำยีต่อผู้บริสุทธิ์ด้วยวาทกรรมอันหยาบคายและคุกคามพี่น้องชาติเดียวกันโดยไม่รู้ตัวแล้วก็เป็นความพยายามที่เข้าทางของคนกลุ่มหนึ่งที่มักปล่อยข่าวเท็จสร้างความเกลียดชังระหว่างพี่น้องพุทธศาสนิกชนและมุสลิมก็นำเรื่องนี้มาโหนให้ผู้ที่ไม่รู้ถูกหลอกให้เป็นเครื่องมือในการคุกคามล่วงเกินคนต่างศาสนาในชาติเดียวกันแต่ชาวไทยผู้ไม่อคติต่างตื่นรู้และออกมายืนข้างเดียวกับประชาคมโลกให้เราได้เห็นอย่างมากมายและในวันนี้มีข่าวสารสำคัญที่สะเทือนไปทั้งโลกในนามของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสประมุขศาสนาคริสต์ในนิกายโรมันคาทอลิกที่ท่านได้ประกาศบางสิ่งต่อชาวโลกให้ชาวคริสต์ได้เห็นความจริงซึ่งผมจะเล่าให้ฟัง คำเตือนคลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ตื่นรู้และกลุ่มกองเชียร์แอลที่กองทัพแอลนั้นเป็นที่รักของติ่งคือชาวไทยบางกลุ่มที่หลับหูหลับตาเชียร์แอลอย่างสิ้นคิดต้องฟังสิ่งนี้เพื่อการตื่นรู้เช่นกันสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสประมุขศาสนาคริสต์ในนิกายโรมันคาทอลิกท่านได้กล่าวประณามกรณีทหารแอลบุกเข้าไปโจมตีสตรีชาวคริสต์สองคนจนสิ้นใจและทรงเสียความเสียพระทัยที่พลเรือนไร้อาวุธต้องตกเป็นเหยื่อในการโจมตีของกองทัพเอลคำแถลงของโป๊ปมีขึ้นเพียงหนึ่งวันหลังจากที่อัครบิดลาตินแห่งเยรูท่านได้กล่าวว่าข้าพเจ้ายังคงได้รับข่าวที่ร้ายแรงและน่าเสียใจเกี่ยวกับกาซา
Molto gravi e dolorose. Civili inermi sono oggetto di bombardamenti.
ได้มีการเปิดเผยว่ามีสไนเปอร์ของเอลได้บุกเข้าไปดับชีพนาฮิดาคาลิลและซามาสองแม่ลูกชาวคริสต์ดับภายในโบสถ์ของคาทอลิกแห่งเดียวในฉนวนกาซา
E questo è avvenuto persino all'interno del complesso parrocchiale della Santa Famiglia, dove non ci sono terroristi. Una mamma e sua figlia, la signora Nabda Khalil Anton e la figlia Samar Qamar Anton e altre persone ferite dai tiratori scelti.
มารดาและบุตรสาวของเธอถูกดับชีพและยังมีอีกหลายคนบาดเจ็บจากการกระทำของกลุ่มคนร้ายสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นแม้แต่ในพื้นที่ของโบสถ์ซึ่งไม่มีทหารฝ่ายต่อต้านแต่อย่างใดมีแต่ครอบครัวเด็กๆผู้ป่วยและคนพิการมีบางคนกล่าวว่านี่คือการก่อการและสงครามถูกต้องมันคือสงครามและมันคือการก่อการร้ายขอให้พวกเราทุกคนช่วยกันสวดภาวนาต่อพระผู้เป็นเจ้าเพื่อให้เกิดสันติสุขโดยเร็วนอกจากนั้นยังมีข่าวที่ไม่ว่ากองเชียร์เอลจะปฏิเสธอย่างไรก็คงทำไม่ได้เพราะข่าวนี้ออกอากาศทั้งในไทยและต่างประเทศนอกจากหูหนวกตาบอดเท่านั้นที่จะไม่รับรู้และไม่เชื่อกับข่าวนี้นั่นคือสำนักข่าวอัลญาซีราได้รายงานว่ากองทัพของเอลได้พบกับป้ายสัญญาณขอความช่วยเหลือในอาคารฉนวนกาซาซึ่งมีเชลยของเอลเองสามคนหลบกันอยู่ก่อนที่พวกเขาจะถูกโจมตีโดยทหารของเอลเองโดยอ้างว่าอุ้ยไม่ได้ตั้งใจ ป้ายดังกล่าวมีข้อความสัญลักษณ์ เอส โอ เอส และช่วยตัวประกัน สาม คนเป็นภาษาฮิบรูถูกพบในอาคารแห่งหนึ่งในย่านชานเมืองของกาซาตัวประกันชาวเอลสามรายได้แก่โยธามฮาอิมอายุ ยี่สิบแปด ปีซาเมอร์ทาลาลกาอายุ ยี่สิบสอง ปีและอารอนชามริสอายุ ยี่สิบหก ปีได้ถูกโจมตีดับที่ย่านเชใจอาในฉนวนกาซามาดูปฏิกิริยาของกองทัพเอลกับเหตุการณ์นี้กันดูกองทัพเอลแถลงรายละเอียดตัวประกันที่ถูกยิงพลาดพร้อมกับยอมรับว่าการโจมตีผู้ที่ถือธงขาวเป็นการละเมิดกฎการปะทะเจ้าหน้าที่ทหารเอลคนหนึ่งซึ่งไม่เปิดเผยชื่อนะครับระบุว่ากลุ่มตัวประกันทั้งสามคนได้มีการแสดงตัวเดินออกมาจากตึกดังกล่าวพวกเขาไม่สวมเสื้อและถือท่อนไม้ที่พันด้วยผ้าสีขาวจากนั้นทหารเอลเองคนหนึ่งรู้สึกตกใจรู้สึกถูกคุกคามด้วยเพียงไม้ที่มีผ้าผืนเดียวสีขาวนั่นแหละทหารคนดังกล่าวตะโกนว่าพวกเขาเป็นผู้ก่อการร้ายหลังจากนั้นก็เริ่มเปิดฉากถล่มชายกลุ่มดังกล่าวหมดลมทันทีสองรายอีกรายบาดเจ็บกระเสือกกระสนหนีเข้าไปในตึกก่อนที่จะถูกโจมตีดับเป็นรายที่สามชัดหรือยังเอลที่รักของกองเชียร์คุณกำลังเชียร์ใครเรามาดูกันต่อยังไม่พอถ้าแค่นี้รู้สึกเจ็บจี๊ดยังมีให้จุกด้วยความจริงอีกว่าจากการสัมภาษณ์ของสำนักข่าว บี บี ซี ก็ได้สอบถามไปยังนายวิเชียรเต็มทองซึ่งเป็นหนึ่งใน ยี่สิบสาม ตัวประกันชาวไทยที่ได้รับการปล่อยตัวมาแล้วบอกกับ บี บี ซี ว่าเขารู้สึกช็อกและเสียใจเมื่อรู้ข่าวตัวประกันเอลสามคนถูกโจมตีเสียชีวิตจากการกระทำของทหารเอลเองคุณวิเชียรยังเล่าว่าพวกเขาถูกคุมขังพร้อมกันกับชาวเอลสามคนนี้เป็นเวลาเกือบห้าสิบวันเราพูดคุยด้วยภาษาของเราเองไม่ได้ส่วนมากจะใช้ภาษามือและใช้วิธีการวาดภาพเพื่อสื่อสารพวกเขาทั้ง สามสี่ คนนั้นมักชูมือเป็นสัญลักษณ์บอกให้สู้กันต่อไปทุกวันเพื่อสร้างกำลังใจกันเองสำนักข่าว บี บี ซี ได้กล่าวทิ้งท้ายว่านายเบนจามินเนทันจุกรูผู้นำปีศาจของเอลได้มีการยืนยันว่าการกดดันทางทหารยังมีความจำเป็นทั้งเพื่อการนำตัวประกันกลับมาและเพื่อชัยชนะถ้าแปลง่ายๆนั่นก็คือความหมายเดียวกับคำว่าสังหารต่อไปเพื่อชัยชนะจะสูญเสียอย่างไรไม่ต้องไปใส่ใจนั่นเองขณะเดียวกันตัวเลขการสูญเสียของชาวปาเลสจำนวนมากทำให้นานาชาตินั้นกดดันเอลมากขึ้นไม่เว้นแต่สหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นพันธมิตรหลักของเอลเองเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานางเคทเธอรีนโคลอนนารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของฝรั่งเศสได้มีการเดินทางไปที่เอลด้วยตนเองพร้อมกับเรียกร้องให้มีการพักรบทันทีและยืดเวลาการพักรบให้นานขึ้นโอลีนโคเฮนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของเอลได้บอกว่าการหยุดยิงจะเป็นเพียงความผิดพลาดและบอกว่านั่นจะกลายเป็นของขวัญให้กับกลุ่มต่อต้านมากกว่าดังนั้นนี่คือข่าวสารความจริงที่เรายืนหยัดจะนำเสนอความจริงต่อไปและพร้อมที่จะก้าวข้ามทุกอุปสรรคที่พยายามขวางกั้นเพราะนี่คือการต่อสู้ระหว่างความจริงกับความเท็จความดีกับความชั่วความตื่นรู้และความโง่เขลาอย่าลืมติดตามข่าวสารความจริงทุกวันได้ที่ WayTnews ทุกแพลตฟอร์มเพราะเมื่อความจริงมาความเท็จย่อมมลายและความจริงนั้นมีเพียงหนึ่งเดียวที่อาจจะหาได้ยากในประเทศหนึ่งเดียวในโลกประเทศไทยแต่ยังคงพอหาได้ที่นี่กับ WayTnews ครับ